สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถเก๋งซิตี้คาร์ที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทน แล้ววันนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ขายดีที่สุดแล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลย สองพันสิบสี่ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo ไมล์ สี่หมื่น โตโยต้า วีออส ครับ สุดยอดรถเก๋งไซส์เล็กเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะที่สุดของความอึดถึกทนแล้วนี่เลยตัวนี้ สองพันสิบสี่ Toyota Vios TRD Sportivo ไมล์ สี่หมื่น รถบ้านสายจอดมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม คันนี้เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบสี่ แท้เลย เป็นรถบ้าน สอง มือนะฮะ ดูแลรถดีทั้ง สอง ท่าน และนี่คือเลขไมล์แท้แน่นอนเราเช็คศูนย์ให้แล้ว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สี่หมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ที่สำคัญเป็นตัวพิเศษเลยนั่นก็คือ TRD Sportivo นะฮะ แม้จะไม่ใช่ตัวท็อป แต่เรียกว่าตัวนี้คือตัวที่ฮอตที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่ามันหล่อมันสวยมีชุดแต่งจากโรงงาน ตัวนี้คือตัวที่ขายดีและหายากที่สุดแล้วยิ่งไมล์สี่หมื่นขนาดนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะมาดูสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาเลยว่าสวยขนาดไหนนะครับ มาโลโก้สวยกระจังหน้าโครเมียมสวยซ้ายขวา ไฟหน้า multi reflector นะฮะ อ่าก็ยังสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัว แล้วเป็น TRD Sportivo เพราะฉะนั้นเขาจะมีชุดแต่งเท่ๆ ของแท้จากโรงงานติดตั้งมาเลย เรียกว่าหล่อพร้อมใช้งานกันเลยสำหรับฝาโปร่งกันก่อนนะครับ สีสันวันนี้ล้างขึ้นมาก็มาด้วยสีขาวสวยๆใช้ได้ เคาะไปยังบางสวยใสใช้ได้ รอยใหญ่ๆไม่มีนะครับ แต่มีลักยิ้มอยู่นิดนึงตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรสามารถดูดได้ เดี๋ยวให้ช่างลักยิ้มมาดูดให้ละกันที่เหลือก็ดูแล้วเรียบร้อยดีไม่ต้องทำอะไร กันชนก็ใช้ได้นะครับ สีสันโอเคเรียบร้อย แต่สเกิร์ตถลอกเยอะ เดี๋ยวเก็บสเกิร์ตให้ชิ้นหนึ่งแล้วกัน ทั้งส่วนที่เป็นสีขาวและส่วนที่เป็นสีดำด้าน อันนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะ ส่วนกันชนขัดให้อย่างเดียวนะครับ กันชนฝาโปร่งขัดอย่างเดียว ภาพรวมแถบขวานี่มีสเกิร์ตให้รอบคันสไตล์ TRD พร้อมสติกเกอร์ TRD เท่ๆเลย เรียกว่าหล่อพร้อมลุยกันเลยนะครับ ภาพรวมแถบขวาโดยรวมเนี่ยใช้ได้นะแก้มขวาสีโอเค ประตงประตู หน้าหลังสีโอเคเคาะไปยังบาง แต่สะโพกหลังมีบุบครับนิดหน่อย เดี๋ยวเข้าอูสี อ่าชิ้นนี้คงต้องมีเคาะมีทำสีนะฮะแต่ให้ดูกันก่อนว่ามีแค่นี้นะ มีเบียดเบาๆตรงนี้ ส่วนประตูเดี๋ยวขัดอย่างเดียวละกันนะครับสเกิร์ตอะไรเรียบร้อย มือจับรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเรียบๆไม่มีปุ่ม Smart Entry อะไรให้นะฮะ เจ้าของเดิมแถมเบ้ารองมาแต่ผมว่า ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวแกะทิ้งดีกว่านะฮะ แกะแล้วขัดไป แต่ถ้าแกะมาแล้วด้านในเป็นรอยเยอะจะแปะกลับเข้าไปที่เดิมให้นะ <laughs> ฟิล์มรอบคันมีให้เรียบร้อย กระจกข้าง เรียบๆนะฮะ ไฟเลี้ยวเขาอยู่ตรงนี้ หลังคาโอเค ใช้ได้สีสันขี้นกมีบ้างบางๆเบาๆ ไม่น่าเกลียดนิดหน่อยปล่อยเลยตามธรรมชาตินะเคาะไปยังบางใช้ได้นะครับ ล้อแม็กนะครับ รุ่นนี้จะได้ดิสเบรกล้อหน้านะครับแม็กลาย TRD แม็กแท้แม็กเดิมตาตามสเปคโรงงานให้มาเป็นหน้าเงาร่องดำเลย สวยมากนะครับริ้วรอยไม่เยอะนะ ถือว่าขับเก่งใช้ได้ ส่วนยางเป็นดันลอปนะเจ้าของเดิมให้มาเป็นดันลอปเบอร์ เบอร์อะไรหาก่อนมองไม่เห็น หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ กลางๆนะ แต่ได้ไมล์น้อยฮะวิ่งแค่ สี่หมื่น เพราะฉะนั้นดอกก็โอเค ถือว่ายังสวย ยังค่อนข้างลึก ได้อีก สอง ปีแน่นอนนะครับล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะฮะรุ่นนี้ ส่วนแม็กหลังสวยใช้ได้ เพราะว่าไมล์น้อย สี่หมื่น ไม่ค่อยได้ไปไหน <laughs> แม็กยังสมบูรณ์มากๆ ไม่มีถลอกเลย ยางดันลอปครับปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ดอกยังเหลือเยอะครับนะ ดอกยังค่อนข้างสวยค่อนข้างเต็มอีก สอง ปีได้แน่นอนนะครับ โครงสร้างกันต่อเปิดมาแล้วนะครับ นะ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม รูกลมคมกริบอยู่ครบ ซอกในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักนะครับ เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่า เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวซอกในสวยแห้งเดิมหมดนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับด้านหลังกันต่อเลยนะครับเป็น TRD แท้เพราะฉะนั้นมีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยเป็นทรง TRD เท่ๆแนบกับตัวฝาท้ายนะครับสีสันด้านบนโอเคนะ ใช้ได้ขนแมวมีบางบางเบาๆแต่ไม่น่าเกลียดหรอกไปตามนี้ได้เลยฝาโปร่งหลังโอเคสีสันเรียบร้อยโลโก้สวยงามไฟท้ายขวาสวยกันชน สีโอเคเรียบร้อยมีขนแมวเบาๆนะแต่ไม่เป็นไรช่างมันนิดหน่อยได้สเกิร์ตแท้โรงงานส่วนที่จะทำให้ตามขอบก็คือกันชนเดี๋ยวเก็บเฉพาะบริเวณตรง มุมตรงขอบให้ละกันส่วนที่เหลือไม่ต้องไปยุ่งอะไรทำเฉพาะขอบขอบได้ฝั่งนี้โอเคฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้าย ต้องใช้กุญแจกระดึงเอาไม่มีไม่มีปุ่มเปิดปิดด้วยรีโมทนะฮะเปิดธรรมดาแบบนี้แหละตะเข็บสวยงามแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆเลยกระจกเดิมของโตโยต้าฝาโปร่งน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะแห้งสนิทครับน็อตฝาท้ายเดิมหมดทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทนะครับเอามุดเข้าไปด้านในเดิมหมดเลยเม็ดอาร์คสวยๆเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบนะครับ ด้านล่างพรมสวยมาก เปิดมาแล้วไม้องค์ไม้อัดยังสวยมากรุ่นนี้มีล้ออะไหล่ให้เป็นล้อกระทะนะครับ นะทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงาน ห้า แอล คมๆแนวซิลิโคนสวยๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ไม่มีสนงสนิมแนวซิลิโคนทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงานแถบซ้ายกันต่อครับแถบนี้เท่าที่ดูก็ใช้ได้สีสันดูแล้วคันนี้น่าจะเก็บแค่สเกิร์ตหน้ากับฝั่งขวานิดหน่อยฝั่งซ้ายโอเคนะ สามารถไปตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวขัด อีกสักรอบหนึ่งแค่นั้นพอจบเคาะไปเขายังบางมากนะครับสกงสเกิร์ตอะไรเรียบร้อยมีขนแมวนิดหน่อยนะให้ดูนิดหน่อยแต่ไม่น่าเกลียด ไม่ต้องไปยุ่งนะปล่อยเลยเพราะว่าผิวเขาค่อนข้างใสค่อนข้างเดิมเป็นเนื้อเดียวกันกระจกข้างเรียบๆนะมือจับสีเดียวกับตัวรถเจ้าของเดิมแถมเบ้ารองมาเดี๋ยวเบื้องต้นแกะก่อนถ้าสวยก็แกะแล้วขัดสีไม่สวยแปะเข้าไปเหมือนเดิมครับ นะฮะ ส่วนอันนี้ โอเคก็เช่นกันเดี๋ยวแกะออกมาก่อนถ้าไม่สวยแปะเข้าไปที่เดิมนะครับล้อหลัง ดัมเบรกนะครับ ด้านหลังก็สวยใช้ได้แม็กหน้าเงา ร่องดำเรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยยางปี สองพันยี่สิบ ของดันลอป ดอกใช้ได้ยังลึกยังสวยนะครับหน้าซ้ายก็สวยสี่ล้อสวยหมดเลยนะครับ มีลอกๆนิดหน่อยช่างมันตามกาลเวลาแต่โดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ ดอกยังลึกยังสวยยังเต็มใช้ได้อีกสองปีแน่นอนนะครับประตูหลังซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม หลังคาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ เสากลางซ้ายขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งสนิทครับน็อตเดิมทุกตัวเลยไม่มีถอดไม่มีขยับเลยสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตกันยายน สองพันสิบสี่ Made in Thailand เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด ครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี ที ลงท้าย หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์หกสอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่คร บสวยๆเลยซอกในแห้งสนิทครับน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับไม่มีถอดเลยนะครับ ภาษีหมดปลายปีไปตามนี้นะครับ เดือนสิบเอ็ดโน่นใช้กันอีกยาวกระจกเดิมของโตโยต้าดูเครื่องยนต์กันไปตัวนี้เป็นเครื่องที่อึดถึกทนมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันนั่นก็คือเครื่อง วี วี ที ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าครับ ตัวนี้ประหยัดถึง สิบหก โลลิตรเลยคันนี้ได้ไมล์แท้ สี่หมื่น โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับซอกในเดิมหมดครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีกระชอกเลยเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยๆผิวพรรณแห้งๆสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงาม นะเบ้าโช้คสวยหมดเลยเม็ดอาร์คสวยๆแชสซีแห้งๆเลยครับไม่มีเคาะไม่มีพ่น น็อตทุกตัวเดิมหมดนะฮะคานหน้ารุ่นนี้จะมีเอกลักษณ์คือต้องมีสลักอักษรหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะฮะคานเดิมแห้งสนิทครับคานซ้ายก็น็อตเดิมไม่มีขยับครับแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้นะครับ แก้มซ้ายเดิมน็อตเดิมทุกตัวเบ้าโช้คเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดครับรูกลมคมกริบซอกในเดิมหมดน็อตเดิมทุกตัวแม้แต่ฝากระโปรงหน้าครับน็อตไม่เคยขยับเลยดูสิผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะครับรูกลมทุกรูแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวฝาแท้สลักคำว่าโตโยต้า เดิมไม่รู้จะเดิมยังไงแล้วท่านผู้ชมแล้วได้ไมล์สี่หมื่นด้วยนะครับถ้าท่านพลาดคันนี้ไปโอ้โหเสียใจด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในไป นอกจากสเกิร์ตสปอยเลอร์แล้วเขาจะได้เบาะหนังแท้สีดำด้ายแดง ที่เห็นนี้คือของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นนะครับ มีสลักตัวอักษร TRD เท่ๆมีเหี่ยวมีย่นบ้างตามกาลเวลาไม่แปลกแต่อย่างใดชิ้นนี้เดี๋ยวเสริมฟองน้ำให้ละกันแต่ใช้หนังเดิมนะที่เหลือฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังสวยใช้ได้ มีลอกมีถลอกบ้างก็ตามกาลเวลาเพราะสิบปีแล้วแต่ว่าได้หนังเดิมก็แล้วกันนะเบาะเป็นเบาะธรรมดาปรับด้วยมือ แผงประตูไม่ต้องยุ่งอะไรเพราะว่ารุ่นนี้เป็นงานพลาสติกล้วนๆมือจับอาจจะมีรอยเล็บบ้างนะเนื่องจากเจ้าของเดิมเป็นสุภาพสตรีเดี๋ยวอันนี้พ่นได้เดี๋ยวพ่นให้นะครับ ส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็พอใช้ได้นะครับฟิล์มด้านหลังก็โอเคใช้ได้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะแผงหลังโอเคสวยเลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรเบาะด้านหลังก็จะสวยหน่อยเพราะว่าจะใช้น้อยกว่าด้านหน้าเป็นหนังแท้สีดำด้ายแดงซึ่งยังดูดีมากสวยเลยหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิกเรียบร้อยมาลองนั่งกันเหมือนเดิมถอยเบาะคนขับสุดเลยปรากฏว่ายังเหลือครับเข่ายังไม่ติดโอเคก็ไม่ได้เล็กนะ ใช้ได้เลยนะฮะถ้าข้างหน้าขึ้นไปหน่อยจะนั่งสบายกว่านี้นะฮะองศาการเอนปรับไม่ได้แต่ให้มาก็ถือว่าเอนใช้ได้นะนั่งทางไกลก็พอได้อยู่หัวหมอนปรับระดับได้นะครับแล้วก็ตัว เบาะก็โอเคนะครับเป็นรถไซส์เล็กเครื่องพันห้าที่นั่งค่อนข้างสบายรองจากออติสนิดหน่อยนะครับแล้วก็เพดานก็พอดีพอดีนะฮะเป็นทรงซีดานก็ประมาณนี้เนื้อเบาะสวย นะแถวหลังนี่สวยเลยนะครับก็ ถือว่าโอเคนะสะดวกสบายตามอัตภาพแผงประตูสวย เรียบร้อยฟิล์มอะไรก็ยังไม่เจอยี่ห้อแต่ก็โอเคยังดูดีใช้ได้นะฟิล์มหน้าก็โอเคพอใช้ได้นะ แผงประตูด้านซ้ายไม่ต้องยุ่งอะไรสวยเลย เบาะด้านซ้ายก็โอเคนะฮะไม่ต้องยุ่งอะไรฟอกขึ้นมาก็ยังดูดีนะมีริ้วมีรอยก็ตามอายุนิดหน่อยช่างมันนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันไป TRD Sportivo เนี่ยเขาเอาตัว J มาทำตัว J ก็คือตัวประหยัดเนื่องจากว่าต้นทุนเขาต้องการ save cost นะฮะเขาก็ไปเอาตัวประหยัดมาลงชุดแต่งรุ่นนี้นั่นนะฮะแล้วก็ขายเป็นรุ่นพิเศษเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกุญแจเสียบ แบบนี้ มีกุญแจสำรองให้ครบ นี่คือไมล์แท้แน่นอนครับรถบ้านสองมือ สี่หมื่นสองพัน โลโอ้โหไมล์น้อยสุดๆครับรถสิบปีไมล์ สี่หมื่น บ้าไปแล้วเปิดแอร์ก่อนร้อนแล้วกัน ปรับความแรงได้สี่ระดับนะฮะเป็นแอร์ manual นะอย่างที่เรียนเขาเอาตัว J มาทำจากโรงงานนะไม่ใช่ผมทำโรงงานเขาเอารุ่น J มาทำเป็น TRD เพราะฉะนั้น option พื้นฐานมันก็อาจจะเป็นมาจากตัว J ปรับได้สองทิศทางอุณหภูมิปรับแบบ manual แต่เย็นสบายเหมือนกันครับคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำล้วนๆแข็งๆยังสวยยังเนียนยังใสดูดีถุงลมนิรภัยคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส ครับ หน้าจอเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เราขอบคุณมาก หน้าจอเดิมมันจะเป็นจอ สัมผัสเหมือนกันนี่แหละแต่จะเล็กกว่านี้นะและเล่นอะไรก็ไม่เยอะมากตามยุคตามสมัยแต่ตอนนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนมาให้เราขอบคุณมากเลยนี่คือจอ Android ที่ดูแล้วค่อนข้างทันสมัยกว่าเดิมเยอะเล่นบลูทูธได้ ต่อโทรศัพท์เล่นเพลงจากมือถือได้ แอปพลิเคชัน YouTube อินเทอร์เน็ต เยอะแยะมากมายก่ายกองนะ เดี๋ยวไปศึกษากันเองแล้วอันอะไรวะเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเล่นอะไรได้มั่งครับเนี่ยอ่าอะไรไม่รู้อ่ะกล้องหลังมีให้ในตัวนี้ ใหญ่โตมโหฬารพร้อมเส้น กะระยะด้วยนะด้านล่าง ก็มี power outlet ซึ่งเจ้าของเดิม แถมตัวนี้มาให้ด้วยนะฮะ กล้องบันทึก หน้า นะกล้องบันทึกหน้าในตัว นะเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยเจ๋งมีกล้องบันทึกหน้าให้ในตัวนะ นี่เปิดปิดได้สะดวกสบายเยี่ยมไปเลยนะครับสุดยอดแล้วก็ด้านล่างนะฮะเกียร์ เกียร์รุ่นนี้จะยังไม่ใช่ ซี วี ที นะครับเป็นเกียร์ดั้งเดิม ก็ข้อดีคือทนทานพละกำลังดีออกตัวดีเป็นออโต้ดั้งเดิมสี่ speed ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ใช้ง่ายๆหัวเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังดูดี เบรกมือก็ตามสไตล์เก๋งเล็กทั่วไปที่เท้าแขนเป็นพลาสติกแข็งๆเลื่อนไม่ได้มีร่องวางแก้วน้ำให้อีกหนึ่ง ด้านในจะโล่งๆนะครับไม่มีรูอะไร พวงมาลัยก็เช่นกันฮะมีถุงลมให้หนึ่งลูกแล้วก็ไม่มีปุ่มอะไรให้ฮะ เพราะว่าเป็น TRD ก็จะโล่งๆล้วนๆไปนะครับเหนือพวงมาลัยยังสวยใช้ได้วัสดุต่างๆยังสวยนะครับ ปรับได้กี่ทิศทางลงขึ้นลงขึ้นได้สองทิศทางคือขึ้นกับลงจบนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานได้ออโต้หนึ่งบานคนขับ central lock ใช้ได้กระจกข้างด้วยความที่เป็น TRD อย่างที่เรียนเขาเอาตัว J มาทำเพราะฉะนั้น มันจะต้องปรับด้วยมือนะครับสำหรับ TRD ปี สองพันสิบสี่ นะครับพับก็พับด้วยมือนะจ๊ะ กระจกหลัง ตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกแต่วันนี้เขาใส่ตัวกล้องหน้ามาให้ก็ขอบคุณมากด้านบนมีไฟคู่หนึ่งด้านหลังไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ ที่บังแดดสีเทาขวาเรียบซ้ายมีไม่มีอะไรเลยนะเรียบหมดเพดานสักหลาดสีเทายังสวยมากครับไมล์สี่หมื่น ต้องสภาพแบบนี้แหละนะเจ้าของเดิมทำอะไรไปนี้ B Quick เมื่อปีหกห้า เลขไมล์ตอนนั้น สามหมื่นหนึ่ง ถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองกรองอากาศ นะ ถึงอีกที สี่หมื่นหนึ่ง ถึงแล้วรอบนี้เอาเข้าโตโยต้าให้ดีกว่าเจ๊ซ้ายโอ้มี ยู เอส บี มาให้ในชุดของจอ แฟ้มคู่มือยังมีมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมทั้งสองท่านมากๆที่ยังให้เรามานะครับคู่มงคู่มือโบชัว นะ รวมถึงเพลงเพราะๆจากโตโยต้าไม่ใช่คู่มือครับขอโทษ <laughs> อ่ะ สำเนารถกันหน่อยทีโมเดลผลิตปี สองพันสิบสี่ แท้ๆ จดทะเบียน สองพันสิบสี่ ปลายปีสีขาวเดิมๆโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี ที เก้า เอฟ ห้าหกศูนย์หกสอง เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด แซด หนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าครับไปลองขับกันเลย หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าสำหรับการใช้งานทั่วๆไปหรือในเมืองเนี่ยเหลือๆอยู่แล้วพุ่งมากพุ่งออกตัวพุ่งไม่อืดเลยทางไกลก็พอได้ เบรกจึกช่วงล่างยังแน่นมากเลยนะเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายแถมเจ้าของเดิมก็ติดตั้งกล้องหลังมาให้เราเสร็จเรียบร้อยโอ้โหสะดวกสบายขอบคุณมากหน้าจอใหญ่โตมโหฬารพวงมาลัยถือว่าเบาครับขับง่ายขับสนุกค่อนข้างคล่องตัว นะครับวงเลี้ยวให้ดูกันเลยครับ ว่าวงเลี้ยวแคบมากนะครับตามสไตล์เก๋งเล็กนี่เราไม่ได้หักหมดด้วยนะหักนิดเดียวก็สามารถยูเทิร์นได้แบบไม่ต้องโยกเลยนะทีเดียวผ่าน สบายๆเลยนะครับ นะโอ้โหนอกจากจะหล่อสวยเท่ไมล์น้อย สี่หมื่น แล้วนะครับเป็นรถที่ทนไม้ทนมือจริงๆค่าอะไหล่ค่าดูแลค่าซ่อมบำรุงถูกที่สุดแล้วนะสำหรับตัว Vios เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับหรือใครจะใช้เป็นรถสำรองคันที่สองคันที่สามไว้สำหรับวิ่งใกล้ๆวิ่งในเมือง หรือว่าจะเอาติดบ้านไว้เป็นรถสำรองโอ้ยผมว่าคุ้มจริงๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากันเลยนะฮะวันนี้ไม่สี่หมื่นเท่านั้นเองไป Toyota Vios ครับตัวนี้โอ้โหตัวพิเศษด้วยชุดแต่งเท่ๆจากโรงงานเลยนะฮะ หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo แล้ววันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะ ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นเอง เป็นรถบ้านสองมือนะฮะ ดูแลรถดีทั้งสองคัน อันนี้เลขไมล์แท้แน่นอน เช็คศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีต่อต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สี่หมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ มาด้วยสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย หน้าร้าน Walk In นะฮะ เราตั้งขาย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ต้องวิ่งแล้วนะฮะ นี่คือไมล์แท้ สี่หมื่น โล ถ้าพลาดคันนี้แล้วคือพลาดเลยจะไม่มีเข้ามาอีกแล้วนะครับ ราคานี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม และมี warranty ให้เหมือนเดิมครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Vios TRD Sportivo ไมล์แท้ สี่หมื่น โล เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ต้องวิ่งแล้วนะครับ แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์ เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม